สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PUBG MOBILE หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ ไม่รู้ว่ามีคนลงกับเราหรือเปล่านะครับ มา 2 vs 4 นะคลิปนี้ มีไหมเนี่ย เราเล่นแบบนี้แหละ ยิงกันมันดี ไม่ต้องวิ่งหาคนมีไม่มีวะ มีตัว หาปืนก่อน โอ้โห ดีนะมี AK นี่ไงพี่น้อง ลงมาละหนึ่ง ลมมันใหญ่หรือไงวะ ถึงลงช้า เพื่อนเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะใช่ เพื่อนไหมใช่เพื่อนไหม
ตีหนึ่งเลยอะ
สงสัยจะใช่ ที่เดียวกันซะแน่เลย ฝั่งนู้นยังมีอยู่นะ เหมือนฝั่งนู้นจะดึงกันแล้วอ่ะ เราก็ไม่เล่นนานแล้วด้วย ถึงก็เหวอเหวอกันเลย ยังอยู่นะครับ โอ้โห ตัวข้างบนยิง มันยังล้มอยู่อ่ะ เอา หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวตีบน รูดของตามอัธยาศัยนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้มัน อ๋อ ไอ้ตัวที่ผมยิงล้มตัวแรก ยังไม่ทันได้เก็บของเลย ชีวิตมันช่างน่าเศร้านะ คือแล้วผมไม่มียาด้วย มีตีบนนะครับ แล้วก็ตีล่าง เดี๋ยวเอาตีล่างก่อน ก่อนอื่นต้องหายาก่อนหรือเปล่าวะ ไม่ใช่เฮ้า มีตังค์ป่าวะเนี่ย ซื้อยาก่อนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กดไม่ลงเลย AK เรดดอทยังกดไม่ลงอ่ะ เราไม่ได้เล่นนานน้ำหนักมือหายไปแล้ว ตามไปลากเลยแล้วกัน
มองไม่เห็น
อย่าให้มันฟื้นคืนชีพ อย่าให้มันชุบกันได้ ไปไหนแล้วล่ะ ข้างบนก็ต่อจังเลยวะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ตอดแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห มันนิ่งมากอ่ะ มันไม่ยอมยิงอ่ะ รอให้ผมเก็บของ โอ้โห ใจแม่งเด็ด เฮล <laughs> เดี๋ยวครับ สายวู่วามก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เฮล เฮล ชุบหลังรถดีกว่าเลย ที่บนมันยังอยู่หรือเปล่า มันจะหรือมันจะเข้าวงแล้ว
เอา
สายเห้า สุดท้ายก็ต้องร้องให้เพื่อนช่วย อย่าหาทำนะ
ไม่มียา
เห้าจัด
Thank you.
มันวิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยิงกันอยู่นี่ไง มันไม่รอดักเราอะ มันไม่ยอมดัก หรือมันไม่มียาหรือเปล่า ยิงไม่กี่นัดล่วงเลยนะเมื่อกี้ มันก็เลยรอไม่ได้นะครับ ถ้ารอแบบไม่มียามันจะเสียเปรียบไง ดูด้วยว่ามีปะ ของเขาน้อยหรือเปล่าเนี่ยเขาเลยไม่รอซุ่มโป่งยิงเรา เสียงปืนอยู่แถวนี้นะ ก่อนที่ผมจะวิ่งมาไม่รู้ว่ามันจะดักได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราเล่นขอบวงไปดีกว่า เพื่อเอายาตุนไว้ก่อนเล่นขอบวง ยาเยอะๆหน่อย <laughs> สายพันธุ์ สายเสบียง เนี่ยเพิ่งเข้า เข้ามา เฮ้ย ดวลไหม ดวลแม่งเลยไหม มาดิวะ ดวลหมดไม่สนลูกใคร ไม่สนหน้าไหน <laughs> กับล็อบบี้มาบ่อยแล้วเนี่ย เล่นอย่างเงี้ย ยึดสมรภูมิ ชุด BNK ปลอดภัย ยึดตึก ลูกเต่าได้ นี่คือตึกเต่าที่ไหนวะ นี่คือตึกอะไรก็ไม่รู้ครับ ท่านผู้ชมทราบไหมมันคือตึกอะไร เขาเรียกกันตึกอะไรเนี่ย มีคนเก็บ airdrop ไหมไม่มี แต่มีคนวิ่งมาว่ะ เฮ้ยแล้วมันเห็นผมด้วยนะมันยิงสวนเลยนะ ไอตัวนี้ มาแอบ ไม่โดน โดนไปนิดเดียว โอเคโดนละ เฮ้ยยิงแล้วชอบไม่เดิน ผมต้องเปลี่ยนไปเล่น2นิ้วอ่ะท่านผู้ชม คือมันยิง3นิ้วเล่นคล่องจริงนะแต่ว่า ยิงไปแล้วแม่งไม่เดินแม่งเป็นอย่างนี้ประจำเลย พอมันไม่เดินปุ๊บมันจะเป็นเป้านิ่งนะเวลาแบบ ต้องการจะ แบบยิงซ้ายยิงขวาเงี้ยแล้วพอแม่งไม่เดินเนี่ยคือเหงาอะ ภาพสวยไหมล่ะ ภาพสวยๆ enjoy ดูเพลินๆไป มันจะวิ่งออกมาไหม โอ้โหไม่ ที่ผมมาแบบยาจกเลยนะสโคปไม่มี โอเค เรียบร้อย เป็นตัวเดียวแล้ว ตัวเดียวตัวเดียวมาร์คให้เพื่อนก่อน นั่นแหละ เพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่น่าจะยิงได้โอเคเรียบร้อยครับ มุมนี้เจอลุมเจอล้อม เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับส่วนใหญ่ผมก็เล่นเกมพวกนี้แหละเกม MOBA เกม Battle Royale นี่แหละครับ ปัจจุบันนี้นะถ้าไม่นับรวมเกมคอนโซลพวก PS5 พวกอะไรพวกนี้นะครับก็เล่นอยู่แค่ไม่กี่เกมเกมมือถืออะ